กับสายฝนชีช้าง อุปสรรคความรักของคุณสรุตกับชีวันในพรชีวันตอนนี้ต้องบอกว่ามาเป็นแก๊งค่ะ ก็ทั้งแม่กฐินพ่อพนาและคุณหญิงวีนา ซึ่งต้องขอตั้งชื่อว่าแก๊งแม่เหล็ก แต่จะดึงดูดอะไร เรื่องนี้ต้องขยี้ค่ะ
อ๋อมีแรงดึงดูด
คำชม
ค
ด่า
ำด่า
ล้วนๆเลยรักคุณหญิงมากค่ะอีป้าข้างบ้านนี่น่าตบมาก เยอะมากประโยคนี้เป็นแถวเลยขอบคุณนะคะ
ค่ะ มีคนถามว่าคุณหญิงเกี่ยวอะไรกับบ้านเขาคะ
ก็เกี่ยวนั่นน่ะสิคะ
ไปทุกวัน
ไปยุ่งกับเขาตลอดเวลา
ที่คุณสรุตลงใต้นั่นแหละครับผมกับคนใต้อยู่แล้วนะครับ ก็เป็นไหนหัวครับข้องจริงครับพระเอกโดนด้วยเดี๋ยวพระเอกโดนด้วย
อย่าโดนอย่าโดน
คุณสรุตจะโดนอะไรจากนายหัวอย่างผมนี่
เมื่อไหร่จะไปสักที เมื่อไหร่จะกลับใต้จะลุมกันซื้อตั๋วคือหวานรู้สึกว่ากระแสพวกนี้บางทีพอเราดูเราก็อยากให้แบบทุกคนด่าต่อไป เพราะว่า
ไม่แก้ตัวเหรอคะ
ไม่แก้ตัว
เลิกเที่ยงกี่โมงคะมีคนถามคุณหญิง
โอ้คงจะยากนะคะ ยุ่งกับเขาทั่วลงใต้อย่าไปยุ่งกับเขาอีกอะค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้เกี่ยวกันด้วยนะครับ
เฮ้ย ยังไงอะคะ
มีอะไรบางอย่างเชื่อมโยงถึงกัน
จิตสัมผัสเหรอ
เป็นใยเส้นใยบางๆที่เชื่อมถึงกัน <laughs> ไม่
จีบกันเอง
อุ้ย
บอก
อะไรเอ่ย
การดูละครเนี่ยบางทีเราดูแล้วเราอาจจะขัดใจในตัวละครบ้างบางสิ่งบางอย่าง แต่ว่าในทุกฉากทุกเขาเรียกอะไรนะทุกตอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันก็จะมีอะไรให้เราได้คิดตาม
ก็ด่ามาได้อีกนะคะแม่เหล็ก
ครับ
ด่าได้
มาครับ
ด่ามาเลย
อีก
ชอบครับชอบ
ค่ะชอบมากค่ะด่าเยอะๆเลยค่ะ
มาเลยค่ะ
ฮะ แก๊งแม่เหล็กจะไปรวมตัวกันอยู่ที่ใต้ พร้อมรับคำ คอมเมนต์ ก็ดูละคร แล้วจัดให้เขาหน่อยนะคะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง